อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นี่ผมตามมาให้แล้วนะครับกับสุดยอดคันตีเหยื่อปลอมนะครับ แอร์เกีย X Cross Nano นะครับตัวนี้เป็นตัวล็อตใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่เพิ่งจะเข้ามาเลยนะครับออเดอร์จองไปนี่ไซส์ละร้อยนะครับได้มาอย่างละสี่สิบคันเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับนะครับ แอร์เกีย X Cross Nano นะครับหรือใครที่ตามหาอยู่นะครับ รีบจัดด่วนๆเลยนะตัวนี้ตัวนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับคลิปอัดคลิป test นะเพียบนะครับช่อนชะโดกระสูบกระพงนี่คงมีทุกคลิปแล้วมั้งครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวสร้างชื่อของทางแอร์เกียเขาเลยนะครับ blank จะเป็น Super X Cross ทั้งเส้นนะครับนี่เห็นไหมตั้งแต่โคนเลยนะครับ receipt เป็น receipt แต่งนะครับสไตล์ Japan นะครับ นี่ส่วน base ก็เป็น receipt แต่งเหมือนกันนะครับยิงทรายมาอย่างสวยหัวเป็น Kevlar เท่ๆนะครับ มาพร้อมกับโลโก้แอร์เกียสีแดงนี่โคตรโหดนะครับ X Cross Nano นะครับตรงรุ่นนะครับความยาวหกฟุตหก สองท่อนนะครับ weight แปดสิบเจ็ด ก็เป็น weight medium นะครับครอบคลุมการใช้งานนะครับ ไม่ว่าคุณจะตกช่อนกระพงนะครับ อ่าชะโดได้นะชะโดไซส์สี่ไซส์ห้าเนี่ยผมว่าสบายๆนะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับ ตัวนี้คลิป test รู้สึกว่าเขาจะไปอัดตัวสิบเอ็ดโลมาแล้วนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับอ่า นี่ครับอะไรให้ดูความสวยนะครับ อี พี นี้ ก็ใครที่ตามหาอยู่นะแนะนำเลยนะครับผมได้มา <coughs> อย่างละสี่สิบคันเท่านั้นนะครับ ช้าหมดอดแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ นี่ X Cross สวยๆทั้งเส้นนะครับแล้วก็เป็นไกด์ทรง K นะครับใส่หัวทิปท็อปตีเหยื่อปลอมมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนอีกร้อยหนึ่งนะครับพร้อมใช้งานทันที อ้าว ราคาเดิมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าส่งหนึ่งร้อยบาททั่วประเทศไทยนะครับ นะไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้อีสานได้หมดนะครับค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับถึงหน้าบ้าน เป็นคันสองท่อนครับพกพาสะดวก นะใครที่ มองหาคันเจ๋งๆราคาไม่แรงสักคันหนึ่งนะครับนี่ลองจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกค่าส่งหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับนะ วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับหรือลิงก์ ไลน์ นะครับนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์มาเลยผมเอาคัน X Cross Nano นะครับนะ spin หรือ base นะจัดมาเลยนะ โอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ